ระบบนิเวศสำคัญอย่างไรทำไมเราถึงต้องดูแล และถ้าขาดระบบนิเวศไปล่ะครับ จะเป็นอย่างไร
ระบบนิเวศคือความสัมพันธ์อย่างเป็นระบบของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานี่เองครับ อย่างเช่น ความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์ พืช หรือแม้แต่มนุษย์เราครับ ในระบบนิเวศสิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มจะมีความสัมพันธ์กันไปเป็นทอดๆ เช่น สัตว์กินพืช สัตว์กินสัตว์ และสัตว์กินทั้งพืชและสัตว์ สุดท้ายเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลง จุลินทรีย์ก็ทำหน้าที่ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตต่อไป เมื่อใดก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศอย่างเช่น มีสารเคมีแปลกปลอมเข้ามาทำลายสิ่งมีชีวิตเพียงแค่ชนิดใดชนิดหนึ่ง ย่อมส่งผลกระทบถึงสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะในระบบนิเวศทุกๆ สิ่งมีความสำคัญและเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเลยทีเดียวครับ
ระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดก็คือโลกของเราใบนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าได้รวบรวมเอาระบบนิเวศหลากหลายระบบเข้าไว้ด้วยกันนะครับ พวกเราจะอยู่ได้อย่างไรครับ ถ้าหากว่าระบบนิเวศนั้นไร้ซึ่งสมดุลครับ